เอาละครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งต้น ปลาไหลเผือกหรือต้นเอี่ยนด่อนนะครับ ตัวนี้เป็น ต้นเอี่ยนด่อนชนิดใหญ่นะครับ ในใบก็เป็นลักษณะจังซี่ละครับ จะมี หากเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีหากเดียวหยั่งลงพื้น นี่เอามาปลูกอนุรักษ์ไว้ โอ้ปลูกยากครับโดยธรรมชาติ พาเบิ่งลักษณะใบหรือต้นนะครับ จะเป็นลักษณะจังซี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หากที่ขุดมาไว้แล้วนะครับ ว่าหากก็จะเป็นจังไดบางท่านบางคนก็บ่เคยเห็น มื้อนี้พามาเบิ่งอันนี้เป็นต้นสดนะครับ อันนี้ รากมันนะครับเด้ออันนี้หากมัน จะเป็นลักษณะจังซี่แหละครับยาว บาง ต้นก็หลายปีก็สิลงเป็นเม็ดนะครับมีหากเดียว พอเอามาบดผงแล้ว นะครับก็มา แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกล่องสินะครับ อันนี้บำรุง สุขภาพให้แข็งแรง นะครับเสริมสร้าง สมรรถภาพต่างๆ ในร่างกายของเรา คนโบราณแต่ก่อน เพิ่นก็สิเอาหากกับน้ำฝน นะครับเป็นตุ่มเป็นคัน นะครับเป็นเปียนะครับประมาณนั้นเป็นแผลฝีหนอง คนโบราณเพิ่นนี่ฝนท่าเด้อครับ แต่ยุคนี้สมัยนี้ก็มีเครื่องบด ฝาน อบแห้งแล้ว ก็มาบดให้ละเอียด นะครับเป็น ตุ่มเป็นคัน เป็นแผลเปีย ก็เอาแบบผงโรย นะครับตอนนี้มันสิ บ่เกิน4 มื้อ 3-4 มื้อเนี่ยครับแห้งขินหลดนะครับพวกเป็นแผลเป็นฝีเป็นหนองต่างๆแต่รับประทาน นะครับต้องใส่เป็นแคปซูล อบแห้งบดอบแห้งแล้วอบเป็นแคปซูล บำรุงสุขภาพแข็งแรงเปล่งปลั่งสุอย่างสุแนวประมาณนั้นครับ ถ้าบดละเอียดใส่แคปซูลแล้วเด้อพี่น้อง นะครับบางท่านบางคนอาจเพิ่นจะเฮ็ดเป็นลูกกลอนก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลูกถ้าปั้นเป็นลูกกลอนสำเม็ดมะทันหรือพุทรา ประมาณ3 เม็ด นะครับมื้อเช้ามื้อแลง ถ้าเป็นแคปซูลนะครับ3 ถึง 4แคปซูล ประมาณนี้นะครับ กินมื้อเช้ามื้อแลงคือกันนะครับตอนนี้จะเสริมสร้าง ร่างกายให้แข็งแรงสมรรถภาพต่างๆสุดยอดดีมากเลยนะครับ เอาบางท่านบางคนนะครับก็สิสงสัยนะครับ อันนี้บางท้องถิ่นคือเอี่ยนด่อนนะครับเด้อชนิดใหญ่นะครับมันจะมีอยู่2ชนิดน้อยชนิดน้อยตัวนี้เป็นชนิดใหญ่ เป็นเอี่ยนด่อนใหญ่หรือปลาไหลเผือกนั่นแหละครับ แต่ท้องถิ่นก็เป็นก็สิเอิ้นมาคือกันนะครับ อันนี้สิครับ พาเบิ่งหากมัน แต่นี่เฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว จะเป็นลักษณะจั่งซี้ล่ะครับ